สะดุ้งบ่าวเจ๊กครับมื้อนี้ตั้งโต๊ะเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเจ๊กตั้งโต๊ะ มีเพิ่นมาลองโต๊ะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับว่าจะมานหรือบ่มานครับพี่น้อง ผู้ลองโต้งกับมา สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับ <laughs> มายกยอสะดุ้งปลาน้ำแดงครับพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศ ทางลำน้ำชีละพี่น้อง ทางเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวมาลุ้นบ่าวเจ๊กว่าบ่าวเจ๊กจะมานบ่มื้อนี้ยกสะดุ้ง2 เซน 5ครับพี่น้อง9 ศอกครับ เอาห่างมายืนนำเดี๋ยวลองมาลุ้นเบิ่ง ปลาน้ำแดงนี่ก็จะเป็นปลาน้ำแดงรอบ2แล้วเด้อครับพี่น้องรอบแรกก็ ฝนก็ทิ้งช่วงไปเป็นเดือนละ นี่ก็เพิ่งมาอีกครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผม มาลุ้นเบิ่ง ว่าจะมานบ่ มา ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง น่านมาแล้วครับพี่น้องโอ้2 3ตัว ได้ ปลาบักแปบครับพี่น้อง โอ้ ตักยากแต่ ได้3ตัว ปลาเงี้ยงครับพี่น้อง ปลาไม่เงี้ยง ว่าจะมีปลาข้าวซอย บ่าวเจ๊กเด็ก ตึกบ่ แน่มาแล้วครับพี่น้อง โอ้สวยๆเลย ขาสะดุ้งมาซ้ำกันเดี๋ยวอวยหากัน อวยหามุมกัน โอ้ปลายังล่ะ คือไผ่ค่ะเนี่ยอยู่ใต้สะดุ้ง โอ้ ได้การ บาทละ2บาทละ3อยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ปลาปลากระเป้า ปลาปลากระเป้าก็ถือครับพี่น้อง นี่ปลาปลากระเป้าน้ำซี โอ้ปลาขาวซอยตัวงามเลยนะ ปลาบ่เสมอกัน เป็นเดี่ยงๆ มาเบิ่งดู ฝั่งนี้คืออยู่ ของยาเป็นเครื่องๆครับพี่น้อง ขาสะดุ้งก็บ่ได้ดัดเดี๋ยวพี่น้องมาถึงก็เสียบใส่เลย แน่ บาทละสองก็เอาอยู่ บาทละสองก็เอา ขอแต่มันถือกับพี่น้อง นี่ แย่งปลากระแยงตอนนี้ ลุ้นครับพี่น้อง เอาเอาเอา เอา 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 คาแล้วพี่น้อง มันคาอีหยังวะ หึ เดี๋ยว เบิ่งก่อน คาแล้วพี่น้อง เอ๊ะปกติมันบ่เคยคามันสิคาอีหยังวะ เด้ว่าจะบ่ลงน้ำได้ลงคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวลงโอ้ยซ่อมสะดุ้งก็หาแต่แล้วพี่น้อง ขามันบ่กึ่งกันบางอย่างยกเป็นจั่งใดบ่เป็นแข็งๆเป็นแบบกระด้างกระด้างครับพี่น้องก็เลยได้เปลี่ยนขาออกขาหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นลองเบิ่ง ต่อครับพี่น้อง เป็นขาบ่กึ่งกันเป็นยกบ่แซ่บครับพี่น้อง <laughs> เป็นยกยากๆเป็นฝืนๆอะ ลุ้นเบิ่งใหม่ดู งึดหลาย สะดุ้งลงแจบดีอยู่บาดนี้เราจะได้ปลา อู้ฝนกำลังจะตกพุ่นน่ะคู่ฝนข้างหน้าเขื่อนพุ่นน่ะ เบิ่งว่าจะลุ้นได้ดนส่ำใดครับพี่น้องเบิ่ง มีแต่ฝน ข้างล่างก็ตกแล้ว ปลาจะขึ้นบ่มื้อนี้ จะบาดเป็นโลเป็นโลให้เห็นบ่ โดด นั่น จะไปใส่เสีย ปลาตัวงามเด้พี่น้องปลาขาวสวยมีแต่แง่ใหญ่ๆเด้นี่ ปลาทับคองก็ได้ ปกติซ้ำนี่จุ่มโยกจุ่มโยกแล้วพี่น้อง โดด มาละตัว มาละตัวเก่าดิซ้ำนี่ แล้วกว่ายกเฝ้าครับพี่น้อง ปลาคือปลาปลากระเป้าแน่ ปลาปลากระเป้ากับปลากระแยงครับพี่น้อง นี่กัดสะดุ้งเด้นี่ ไปซะ ปลากระแยงงามๆปลากระแยง อันนี้ปลาเทิน ปลาหลังเกาะครับพี่น้องเนี่ย ปลาหลังเกาะปลาตะเพียนทรายสีเหลืองๆ รุ่นครับพี่น้องรุ่น อ้าวผงโดง เฮ้ยมีแต่ปลาน้อยครับพี่น้อง ขุดปลากระแยงเสียบตาครับ ปลากระแยง เอาก่อนครับพี่น้อง ได้บาทละตัวเก่าพี่น้อง พุ่นอยู่พุ่น อยู่แบบไปปลายพุ่นน่ะ เสียบตาอยู่พุ่น มุ่น เอา ดึงเข้ามาเลย ลองขาสะดุ้งเบิ่งดู ว่ามันจะทนได้บ่ ทนได้อยู่ ลองขาพร้อมแล้วพี่น้องอ้าวโอ้ขาแข็งดีขนาดดิดดึงดิด ฮะ ลุ้น โยกนำๆเลยมืดๆก่อนมืดพี่น้อง แน่ ในป่าหลังเกาะ ปลาตะเพียนทราย โดด บ่มาเป็นหมู่ครับพี่น้อง มาห่างปลาก็ได้ ไปถือแต่ปลาอีแป้งพี่น้อง ปลาอีแป้งปลาอีแป้ง ปลาอีแป้งตัวงามอยู่ มืดฝนมาบักอย่างคักเลย ทางข้างล่าง ตกแล้ว ทางเทิงเป็นจั่งใด